นี่คือปั๊มฟอร์ซ่านะครับ เป็นปั๊มพลังงานแสงอาทิตย์ไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ ของฟอร์ซ่าของแท้ต้องเป็นตัวนี้เลยนะครับผมนะฮะของแท้นะครับผมนะใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แค่แผงเดียวนะครับ แผงเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับผมมอเตอร์ brushless นะครับมอเตอร์ brushless นะฮะตัวนี้ก็จะใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ปิดเปิดนะครับ ตอนเช้าก็เปิดเองนะครับ ตอนกลางคืนก็ปิดเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แผงใหญ่ใช้แค่แผงเดียว ประหยัดงบกินวัตต์น้อยนะครับ ตัวนี้กินไฟน้อยแต่ว่ามาดูกันนะครับ มาดูการใช้งานแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับผมนะฮะวิธีการต่อนะครับง่ายๆอย่างนี้เลยด้านหลังมาดูด้านหลังนะครับนี่นะครับจะมีปลั๊กตรงนี้ให้นะครับแผงโซลาร์เซลล์นะ เดี๋ยวผมจะมาลองมาต่อกับปั๊มน้ำพุนะครับผมนะฮะใช้มาดูการวิธีการใช้งานนะครับ นี่เสียบไปเลยครับผม นี่ ปึ๊บนี่แล้วก็ตรงนี้ก็เสียบปึ๊บนี่นะครับ แล้วก็ฟังเสียง ฟอร์ซ่าตัวนี้ โอ้โหเหมือนปั๊มเจ็ตเลย แล้วทำยังไง วิธีการติดตั้งทำยังไง นี่นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับทำยังไงใช่ไหมครับ แบบนี้เลย ว้าว ว้าวอย่างนี้เลยครับผม โอ้โห โดดลงน้ำแบบนี้เลย แบบนี้เลยครับ ไม่ต้องกลัวช็อตนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟ DC มันเป็นไฟพลังงานแสงอาทิตย์ ไม่ช็อตนะครับผม ว้าว โอ้โห สบายมากครับ เดี๋ยวผมจะกลับฝั่งก่อน โอ้ทำไงดี โอ้โอ้โอ้ โอ้โหเล่นน้ำ แบบนี้เลยจะเป็นสงกรานต์นะฮะจะเป็นเทศกาลไหนๆที่เราอยากเล่นน้ำก็ น้ำพุพลังงาน แสงอาทิตย์ ประหยัดไม่ต้องใช้ไฟฟ้า มาดูใกล้ๆเลยครับผมนี่ วิธีการใช้งาน นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะถอดปลั๊กไฟนะ นี่ ถอดปลั๊กปุ๊บ ตอนเปียกๆนี่แหละครับผมนี่ หยุดแล้วเห็นไหมนี่ปลั๊กตัวนี้ก็มาจากน้ำพุปลั๊กตัวนี้ก็มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับเสียบอย่างนี้เลย อีกรอบหนึ่งนะครับ ปุ๊บ ติดตึ๊บ นี่หน้าร้อนแบบนี้เราก็เล่นน้ำแบบนี้ได้เลยครับผมเราก็กระโดดน้ำได้เลย ไม่ต้องกลัวอันตรายนะครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ ของฟอร์ซ่าของแท้เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่าของแท้หรือเปล่า อ๋อ ตากล้องถอยไปก่อนเดี๋ยวโดนน้ำเดี๋ยวกล้องโดนน้ำ นี่นะครับ นี่ โอ้โหน้ำแรง นี่นะครับ อยากได้ของแท้ต้องของฟอร์ซ่าเท่านั้นนะครับ น้ำแรงประหยัดไฟแล้วก็ ใช้แผงเดียวก็ใช้งานได้นะครับผม